16 ปีบนถนนสายทีมชาติไทยของตะวันศรีปาน ทั้งฝีเท้าและก็นิสัยใจคอนะครับ ครองใจบรรดาแฟนบอล ตั้งแต่ยุคคุณพ่อไล่มาจนถึงยุคคุณลูกเลยนะครับ
ครับปีเตอร์ ลีดครับ ผมว่ากระซิบว่าแม่ลูกนั้นยิงได้อย่างนี้ไม่น่าเลิกเลย
ครับ เคยคิดจะเลิกไปหนหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็โดนดึงเข้ามาเพื่อขอให้ช่วยชาติก่อนนะครับ เจ็บเข่าเกือบจะเลิกเล่นแล้วนะครับ ผ่าทั้งเข่าซ้ายเข่าขวาแต่ก็ยังกลับมาได้นะครับ ด้วยหัวใจที่สู้จริงๆครับและนี่ครับนักเตะทีมชาติไทย นักเตะทีมชาติชุดซีเกมก็จะยืนเป็นเกียรตินะครับเขาเรียกว่าเป็นแถวเกียรติยศนะครับให้กับตะวันศรีปานด้วย
ในวันที่ 31 มีนาคมที่สนามสุวรรณแห่งนี้นะครับขอเชิญชวนทุกท่านมาให้กำลังใจกับ นักฟุตบอลชุดซีเกมด้วยครับ
นี่ครับพี่แบนตะวันศรีปาน
เห็นอยู่นี้นะครับก็เป็น แถวเกียรติยศนะครับที่น้องๆนะครับไทยทีมชาติไทยทั้งชุดซีเกมและชุดปัจจุบัน
ไปขอบคุณ แฟนๆครับที่เข้ามา
ตาม
เชียร์มาชมกันในนัดนี้กันครับ
วันนี้จะเป็นวันที่ตะวันศรีปานคงจะจดจำไปตลอดชีวิตแล้วก็เล่าให้ลูกหลานได้ฟังกันนะครับ ตำนานเสื้อหมายเลข10ของทีมชาติไทยตะวันศรีปานนะครับ โอ้เจ้าตัวบอกว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะหลั่งน้ำตาหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้ตอนพูดนี่หลั่งไปทีนึงแล้ว ตอนนี้นี่ไม่รู้ว่าจะหลั่งน้ำตาอีกหรือเปล่านะครับ แม่เป็นบรรยากาศที่ขนาดเราไม่เกี่ยวนะครับ
ครับ
ยังขนลุกเลยครับ
นะครับผม เพราะว่า
นี่ครับเพื่อนพี่น้อง นี่ครับแล้วก็รุ่นจะเรียกว่ารุ่นหลานก็ได้แล้วนะครับ
นี่คือภาพแห่งความประทับใจนะครับระหว่างพี่น้องที่ร่วมเล่นทีมชาติไทยด้วย
ในซีเกม นักเตะทีมชาติชุดซีเกมนะครับก็ตั้งเป็นแถวเกียรติยศอำลาพี่ชายคนนี้ครับ
ตลอดชีวิตการฟุตบอล 17 ปีของตะวันศรีปาน ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตะวันศรีปานอีกสักครั้งหนึ่งครับ
เราต้องตบมือให้ด้วยนะครับ
วันนี้เราปรบมือให้เกียรติกับเขาอย่าง
ครับผม
กับความเป็นสุภาพบุรุษของเขาและผลงานที่พวกเขาทำให้กับทีมชาติไทย
ไม่รู้เบื่อนะครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณพินิจงามพลิงนะครับประธานชมรมเชียร์ไทย .com นะครับ รับของที่ระลึกจากตะวันศรีปานนะครับในฐานะเป็นตัวแทนของกองเชียร์คนไทยทั้งประเทศครับ
นี่ครับกองเชียร์เชียร์ไทย คุณพินิจงามพริ้งครับประธานชมรมเชียร์ไทยพาวเวอร์ก็มามอบของที่ระลึกให้กับตะวัน
ตะวันศรีปานจะมอบของที่ระลึกกับคุณพินิจงามพลิงนะครับในฐานะ
ตะวันก็มอบให้คืนนะครับเป็นการแสดงความขอบคุณครับ
ตัวแทนของกองเชียร์ชาวไทยทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ
ที่ช่วยเชียร์กันมาตลอด นี่ตะวันมอบนะครับ
และในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญอดีตนักฟุตบอลที่เคยมีส่วนร่วมกับตะวันศรีปานตั้งแต่ชุดดรีมทีมนะครับยัน ทีมชาติชุดใหญ่นะครับ
ตอนนี้เพื่อนๆ
กิติศักดิ์ เสนาเมืองซิโก้ครับสุรชัยจตุพัฒนพงศ์
Dream Team ครับ โอ้ที่เคยแจ้งเกิดร่วมกันมานะครับ
ดุสิตเฉลิมแสนดาราเอเชีย สุพลเสนาเพ็งนะครับ
จะมานะครับร่วม
อดีตกัปตันทีมชุดดรีมทีม
แสดงความยินดีกับเพื่อนซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ
สมฤทธิ์อ่อนสมจิตนะครับสราวุธคำบัวซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมทีมชุดดรีมทีมที่เคยสร้างชื่อกระหึ่มเมื่อ
ซิโก้นี่เป็นรุ่นน้องตะวันนะครับ
ครับ
15 ปีที่แล้ว
2 ปีแต่ว่าเล่นมารุ่นเดียวกัน
นี่มอบเสื้อ ตะวันให้เลยนะครับผม
ต้องบอกว่าผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะครับตอนนั้น ไปลงทุนร้านอาหารตีลังกาเก็บตะวันด้วยกันนะครับแล้วก็
โอ้นี่
ปิดกิจการไปนี่ครับสุพลเสนาเพง
ครับ
นี่ดูไม่ออกเลยนะครับว่ารุ่นเดียวกับตะวัน
ครับ
ดุสิตเฉลิมแสนครับนี่ ตอนนี้ไปเป็นสตาฟโค้ชให้กับฮองอัญญาลาย
หน้าตานี่ออกไปแนวเวียดนามซะแล้วนะครับลูกศิษย์
มอบของขวัญนะครับให้กับตะวันตะวันนี่ก็จะมอบเสื้อนะครับที่เป็นรูปของเขาให้ นี่ครับ สมฤทธิ์อ่อนสมจิต
โอ้โห ก็
แต่ละคนนี่ดูท่าทางนี่จะหมดสภาพไปเยอะนะฮะ
คนนี้ยังดูนั่นหน่อยครับธงชัยใช่ไหมฮะ
สราวุธคำบัว
ก็สราวุธกำบัว
ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยนะครับในยุคนั้น
นี่ครับมาไกลแล้วครับจากสิงคโปร์ครับ สุรชัยจตุรพัฒนพงศ์ครับ
เอาละครับ ในช่วงนี้ครับ ตะวันจะมอบเสื้อให้กับปีเตอร์รีดครับกุนซือทีมชาติไทยที่เป็นกุนซือคนสุดท้ายนะครับในการที่เขาร่วมงานด้วย คือจริงๆแล้วเนี่ยเลิกไปตั้งแต่ปีเตอร์รีดจะเข้ามาแล้วนะครับ
ครับ
เอาละครับในวินาทีนี้เราจะให้ตะวันศรีปานเปิดใจกล่าวอำลากับแฟนฟุตบอลไทยทั่วประเทศกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ก่อนอื่นนะครับเมื่อกี้นี้รู้สึกช่วงแรกเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นไปหน่อยนะครับก็อยากจะกล่าวขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณที่ยังไม่ได้กล่าวนะครับก็คือ คุณลวีโหลทองนะครับซึ่ง นำเสนอข่าวแล้วก็เป็น ผู้สนับสนุนที่อยู่เบื้องหลังซึ่งถึงแม้ผมยังไม่ได้ค่อยได้สัมผัสท่านเท่าไหร่นะครับท่านก็มีความหวังดีปรารถนาดีให้กับผมมาตลอด ผมซึ้งน้ำใจแล้วก็ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยรวมทั้งผู้จัดการทีมชาติไทยคุณโต้งนะครับ กิติรัตน์ ณ ระนองแล้วก็คุณเศรษฐาทวีสินนะครับซึ่งถึงแม้ว่าผมจะได้ร่วมงานกับท่านเพียงแค่ช่วงเวลาน้อยนิดแต่ว่าท่านก็มีพระคุณกับผมเป็นอย่างสูง ช่วยเหลือผมแล้วก็สนับสนุนผมมาตลอดอยากจะขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายแล้วก็เพื่อนๆนะครับพี่ๆนักฟุตบอลทุกท่านที่เคยร่วม ทีมกับผมมาตั้งแต่สมัยที่ผมเริ่มต้นติดทีมชาติจนถึงณตอนนี้ซึ่งเป็นน้องๆรุ่นสุดท้ายที่ผมได้มีโอกาสได้ร่วมทีมด้วยผมอยากจะขอบคุณแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเส้นทางฟุตบอลของผมแล้วก็ทำให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเส้นทางของนักฟุตบอลทุกๆคนในที่นี้ด้วยนะครับ